ปฏิทินรับนักเรียนจะเป็นพร้อมกันทั่วประเทศ เวลาสอบก็สอบพร้อมกันทั่วประเทศ เพราะฉะนั้น นะคะ ห้องเรียนพิเศษจะไม่มีโควต้าโรงเรียนเดิมมาสมัครสอบ การสมัครสอบของโรงเรียนเราจะสมัครสอบออนไลน์ โควต้าโรงเรียนเดิมก็สมัครออนไลน์ แต่ต้องส่งเอกสาร onsite เดี๋ยวคุณจะบอกคืออะไรนะคะอ้าวทีนี้ อันนี้ห้องเรียนพิเศษมี2ห้อง เดี๋ยวครูจะมาพูดอีกหนึ่งรอบหลังจากประกาศรับนักเรียน ได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการ ต้องประชุมที่ประชุมกสจวันที่ 7 มกราคมประกาศฉบับเต็มครูจะออกมานะคะกำลังนำเสนอกรรมการสถานศึกษาด้วยนะคะนักเรียนดู ช่องนี้จะเป็นโควต้าโรงเรียนเดิม หนูจะเห็นว่าคิดตัวเลขง่ายๆลูก1ห้องมีนักเรียนกี่คนห้องปกติ 40 คน ได้โควต้าไปแล้ว 32 คน 32 คนเอามาเป็นโควต้าเด็กโรงเรียนเดิม อีก 8 คน รับนักเรียนจากโรงเรียนอื่น หรือเด็กเราที่พลาดโควต้า ทีนี้คนจะได้โควต้าโรงเรียนเดิม มีคุณสมบัติ 2 อย่าง 1. 5 ภาคเรียน ต้องไม่มีผลการเรียนไม่พึงประสงค์ ตอนนี้คุณครูส่งผลการเรียนล่าสุดไปใน Open Chat แล้ว ใครติดศูนย์ติดรอ ติดมส วิชาไหนยังมีเวลาแก้ 5 เทอม ถึงม.3 เทอม 1 ต้องสอบผ่านทุกวิชา ได้เกรด 1 ก็ยังดีดีกว่าติดศูนย์ติดรอ ติดมส ไม่มีวิชา ไม่มีวิชาคืออะไร ภาษาต่างประเทศที่ 2 ไม่เลือก ไม่ขึ้นศูนย์ไม่ขึ้นรอไม่ขึ้นอะไรทั้งนั้น แต่ไม่มี อันนั้นก็ไม่ได้โควต้า หน่วยกิตไม่ครบ เพราะฉะนั้นไปเช็คตัวเองดีๆคุณครูส่งไปแล้ว เกณฑ์ที่ 2 เมื่อกี้เกณฑ์ที่ 1 ใช่ไหม เกณฑ์ที่ 1 คือ ต้องไม่มีผลการเรียนไม่พึงประสงค์เกณฑ์ที่ 2 เอกสารที่ใช้สมัครสอบโควต้าโรงเรียนเดิมใช้เอกสารฉบับเดียวเท่านั้น ใบรับรองความประพฤติ ฉบับจริงไม่ถ่ายเอกสารด้วย เดี๋ยวทางงานกิจการนักเรียนจะแจ้งให้เด็กม.3 ไปขอใบรับรองความประพฤติ ปีที่แล้วมีนักเรียนคือ ไม่ติดอะไรเลยศูนย์ศูนย์รอมสไม่ติดเลยเกรดสูงด้วย แต่ไม่มีใบรับรองความประพฤติ นักเรียนก็จะไม่ได้โควต้า เพราะฉะนั้นใช้เกณฑ์แค่กี่อย่าง 2 อย่าง เพราะฉะนั้นตอนนี้ความประพฤติของใคร ยังติดลบอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ใบรับรองความประพฤติ ให้ไปแก้ให้เรียบร้อย ครูให้เวลา รีบมาบอกเพราะจะให้เวลา เราจะสมัครโควต้าโรงเรียนเดิมตอนไหน เดือนกุมภาพันธ์ หนูมีเวลาแก้ผลการเรียนอีก นะคะม.3 จะให้แก้เป็นกรณีพิเศษไปแก้ให้เสร็จ5เทอมนะคะ ไปแก้ได้เลยนะบัดนี้เป็นต้นไปนะคะวันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะทีนี้ อ้าว แต่ละแผนหนูดู มันมีแผนเปิดใหม่ถ้าแผนเดิมครูไม่พูดเยอะโอเคไหมคะแผนเปิดใหม่อันดับแรกแผนอังกฤษเขมรอังกฤษเวียดนาม คล้ายกับแผนอังกฤษจีนญี่ปุ่นลูกรับอย่างละ20 คน โควต้าโรงเรียนเดิม16 คนใช่ไหมคะ สมัครมาเรียนด้วยกันตอนวิชาพื้นฐานแล้วจะแยกไปเรียนเขมรเฉพาะแยกไปเรียนเวียดนามเฉพาะแยกกันนะคะแต่เรียนวิชาอื่นๆวิชาพื้นฐานเรียนด้วยกันในห้องก็จะเรียนเพิ่มเติมเป็นเขมรและเวียดนาม นะคะ ทีนี้ แผนการเรียนที่นักเรียนน่าจะมีความสงสัยมากที่สุดใช่ไหมคะ แผนการเรียนนิติรัฐศาสตร์เรียนอะไร
เราอยากเห็นมุมที่มันเป็นของ
วิชาเพิ่มเติมจะเป็นวิชา นิติศาสตร์สังคมศาสตร์เป็นวิชาทางสังคมศาสตร์เป็นหลัก ทางสังคมศาสตร์เป็นหลัก
ตัวเองด้วย
มีอังกฤษเพิ่มเติมไหม
สวยมาก
มีแต่ไม่เยอะเท่าอังกฤษไทยสังคมใช่ไหมคะดูแผนเพราะฉะนั้นนิติรัฐศาสตร์วิชาเพิ่มเติมจะเป็นวิชาทางด้านสังคมศาสตร์
โยโย่
กฎหมาย ครูก็ตกสังคมด้วยแหละแถวแถววิชาทางสังคมศาสตร์นะคะเดี๋ยวคุณครูพอประกาศออกคุณครูจะเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิติรัฐศาสตร์มาอธิบายอีกทีก็จะเชิญคุณครูเขมรคุณครูเวียดนามมาชี้แจงเพิ่มหลังจากออกประกาศนะคะอ้าวทีนี้ วันนี้มากระตุ้นนักเรียนอ้าวทีนี้มาดูประเด็นครูคือตรงนี้ ดูแผนผังครูครูจะสอนวิธีดู นักเรียนสมัครแผนการเรียนที่สนใจ นี่หลังจากนั้น คัดเลือกเรียงตามผลการเรียน เวลาครูคัดเลือกก็คือนักเรียนสมัครมาปุ๊บคุณครูเรียงลำดับตามผลการเรียน5ภาคเรียนเลย แต่คนสมัครได้ต้องผ่าน2เกณฑ์นั้นใช่ไหม
แล้วมันมีหน้าคนในนั้นหน้ากูใหญ่มาก
เรียงตามพอเรียงเสร็จปุ๊บคนที่สมหวัง yes ลงมาข้างล่าง สอบเรียงลำดับโควต้าโรงเรียนเดิม สอบวันไหน สอบพร้อมกันทั่วประเทศพร้อมวันสอบรอบทั่วไป
ใช่มึงเปียผมให้เนี่ย เฮ้ยมันเห็นตากูไม่อยากเห็นหน้าตัวเอง
พร้อมสอบรอบทั่วไปพร้อมกันทั่วประเทศนะคะเดี๋ยววันที่ครูบอกอีกทีหนึ่งมีตารางวันที่
ใช่ใช่มันมีกล้องข้างหลัง
ครูพิมพ์ผิดอีกสอบเรียงลำดับแล้วก็รายงานตัวรายงานตัวเสร็จเตรียมมอบตัวเลย โอเคไหมคะ อันนี้คนได้โควต้าเรียนเดิมสบายไหม สบายมาสอบเรียงทีนี้คนไม่ได้นี่ คัดเลือกเรียงตามผลการเรียนไปที่โนไม่ได้ไม่ได้ทำยังไง คุณครูจะเรียก หนูจะได้ตัวสำรองครูจะเรียกมาประชุมคนที่ไม่ได้โควต้าโรงเรียนเดิมเป็นตัวจริงเรียกมาประชุมทั้งหมดมันจะมีแผนการเรียนที่ว่าง แผนการเรียนที่ว่างคุณครูก็จะถามว่านักเรียนยินดีไปแผนการเรียนที่ว่างไหม แต่ครูแนะนำ คนที่ไม่ได้โควต้าโรงเรียนเดิมตัวจริง จะต้องเอา แผนการเรียนที่ว่างเอาไว้เพื่อความอุ่นใจโอเคไหมคะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ถ้ายังไม่พอใจทำยังไงนี่ ถ้าเยสพอใจแล้วได้ว่างเอาอันนี้แหละ ก็ไปสอบเรียงลำดับโควต้าเดิมถ้าเอาก็คือแปลว่าได้แล้วแค่มาสอบโอเคไหมคะ ได้แล้วแค่มาสอบถ้าเอาแต่ถ้าคนไม่เอา no แต่ครูเลือกไว้ใช่ไหมคะเธอเอาไว้ก่อนแต่ยังไม่พอใจใช่ไหม ไปสมัครเพิ่ม รอบทั่วไป แต่เธอเอาโควต้าโรงเรียนเดิมแต่ได้แผนการเรียนที่เราไม่ชอบใช่หรือไม่ใช่ไหม ยังอยากลองเปลี่ยนดูกลับไปเอาไอ้ที่เรายังไม่ได้ใช่ไหม ไปสมัครรอบทั่วไป เสร็จแล้วมาสอบ ซึ่งการสอบตรงนี้ กับการสอบอันนี้สอบวันเดียวกัน ข้อสอบเดียวกันเลยมาสอบ ถ้าเธอสอบได้เปลี่ยนแผนได้แผนที่เธออยากได้ เธอก็ไปรายงานตัวมอบตัวเลย แต่ถ้าไม่ได้ no สอบไม่ได้ เธอต้องกลับไปไหน ไม่ไปเอาโควต้าโรงเรียนเดิมที่เธอได้เลือกตอนเป็นตัวสำรองอะ สงสัย มีคำถามไหม แบบนี้พอเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นคุณครู จะ ยึดสิทธิ์นักเรียนคือให้โอกาสนักเรียนเป็นหลัก แต่นักเรียนต้องดูแลตัวเองด้วยเพราะการที่ครูต้องมาไล่ว่านักเรียนได้โควต้าโรงเรียนเดิมแล้วแต่ไม่ได้แผนที่อยากได้ไปสมัครสอบเพิ่ม ครูต้องมานั่งเช็คทีละคนนะว่าใครได้2อัน ถ้าได้แล้วก็ไปเอาโควต้า ถ้าได้แล้วได้อันสอบทั่วไปโควต้าก็จะตัดออกเอาไปให้คนอื่นแทน นะคะ โดยส่วนใหญ่ที่ผ่านมาปีการศึกษาที่แล้วเอาปีที่แล้วมีนักเรียนสอบไม่ได้เยอะม.4 ทำไม มาดูที่แผนการเรียน นี่ เด็กเราด้วยเด็กที่อื่นด้วยสอบไม่ได้เยอะ แต่ห้องที่ว่างเป็นห้องที่รับแต่ผู้ชาย เพราะฉะนั้นผู้หญิงเข้าได้ไหม ไม่ได้ ห้องที่รับแต่ผู้ชายมีอยู่1ห้อง40คน คือห้องที่ม.4/11 อุตสาหกรรมและพละ ห้องนี้รับแต่ผู้ชายแต่ตอนสอบไม่ได้เป็นไงมีทั้งผู้หญิงและ ผู้ชาย เพราะฉะนั้น รักษาสิทธิ์ตัวเองไปแก้ศูนย์ให้เรียบร้อยไปขอใบรับรองความประพฤติให้เรียบร้อยสมัครโควต้าให้ได้ นะคะสมัครโควต้าให้ได้ เดี๋ยวคุณครูจะมาอีกรอบตอนประกาศออกจะขอท่านหัวหน้าระดับพบนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้คือแผนผังที่ครูให้ ทีนี้ถามว่า ครูส่งลิงก์ไปเมื่อเช้าใน Open Chat ม.3 ใช่ไหมลูก ว่าให้ฝากคำถามไว้ใช่ไหมคะ ครูจะมาตอบคำถาม ไม่เกิน5 นาทีเพราะนักเรียนจะพักเที่ยงแล้วนักเรียนอ่อนแล้วม.3 คำถามที่เรียนถามนักเรียนถามว่า ได้โควต้าแล้วไม่มาสอบ ได้โควต้าโรงเรียนเดิมแล้วไม่มาสอบแต่ยังจะเอาโควต้าโรงเรียนเดิมได้ไหมตอบว่า ไม่ได้ ปีการศึกษาที่ผ่านมาเล่าเรื่องจริงเลยนะนี่ ไม่มาสอบผอ.อะไรไม่พิจารณาหรือกรรมการรับนักเรียนระดับโรงเรียนไม่ดูเลย แต่ถ้ามาสอบ แล้วจบหลังเพื่อน จบไม่ทันเพื่อนถ้าไม่จบก็ไม่ได้มอบตัว จบหลังเพื่อน ต้องไปดูคะแนนความประพฤติกว่าจะได้ยากมาก ได้ไม่กี่คนก็คือจบไม่พร้อมเพื่อนแต่เข้าได้อุตสาหกรรมแต่ไม่ใช่เข้าได้ทุกคนนะ ความประพฤติไม่ดีเอาไหม ไม่เอาความพยายามต่ำความอยากสูงก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องดูแลสิทธิ์ตัวเองคำถามแรกไม่มาสอบไม่ได้คำถามต่อมา ห้องเรียนพิเศษรับตอนไหน ห้องเรียนพิเศษจะรับก่อนจะรับก่อนเพื่อนเลย ห้องเรียนพิเศษรับตอนไหนครูส่งไปใน Open Chat แล้วนะคะห้องเรียนพิเศษนี่นักเรียน รับสมัคร 15 ถึง 19 กุมภาพันธ์ ทั้ง Education Hub และ SME สมัครก่อน สอบม.6 ม.4 เธอสอบวันที่ 16 มีนาคม ประกาศผลภายใน 19 มอบตัวกำหนดแล้ว รายงานตัวมอบตัว 19 มีนาคม นะคะ ห้องเรียนพิเศษเตือนเอาไว้ มอบตัวก่อนจบม.3 จ่ายเงินเรียบร้อยแต่ถ้าไม่จบก็อัญเชิญออกทันที เพราะว่าคุณสมบัติไม่ครบเพราะฉะนั้นต้องไปจบมาด้วยจบม.3 มาด้วยอันนี้คือห้องเรียนพิเศษ นะคะ อ้าวต่อไปห้องเรียนปกตินี่ สมัคร ครูกำหนดตุ๊กตาแล้วกำลังขออนุมัติ นักเรียนสมัคร 24-26 กุมภาพันธ์กรอกข้อมูลในระบบออนไลน์ เกรดอะไรกรอกมาเดี๋ยวครูประกาศเองเธอไม่ต้องยื่นเอกสารเกี่ยวกับเกรดเพราะครูมีตรวจกับงานทะเบียนอยู่แล้ว หนูใช้เอกสารฉบับเดียวสมัครโควต้าคือ ใบรับรองความประพฤติ สมัครห้องเรียนพิเศษ ที่โรงเรียนเราใช้หลักฐานอะไรไหมไม่ต้อง สมัครห้องเรียนพิเศษไม่ต้องใช้หลักฐานอะไรเลยกรอกผลการเรียนคุณครูจะไปเทียบกับ งานทะเบียนเองแต่ห้องปกติใช้ใบรับรองความ ประพฤติ นะคะสอบ30มีนาพร้อมกันทั่วประเทศสอบรอบปกติก็30มีนา ประกาศผล3แต่พวกเธอถ้าใครได้โควต้าโรงเรียนเดิมแล้วครูบอกว่าได้ตัวจริงมาสอบถ้าเธอได้ตัวจริงเธอมาสอบเธอได้แน่ๆโอเคไหมคะ แล้วก็มอบตัวพร้อมกันทั่วประเทศ6เมษายนเพราะฉะนั้นม.3 อย่าเพิ่งรีบไปไหน มอบตัว6เมษาเสร็จก่อน นะคะมีคำถามถามถัดมา ห้องวิทยาศาสตร์พลังสิบ สมัครอย่างไรมีคนสอบถามจริงไหมจริงพลังสิบครูให้ดู พลังสิบไม่มีโควต้าถูกต้อง ตอนที่นักเรียนใครอยากได้ห้องวิทยาศาสตร์พลังสิบนะคะห้องวิทยาศาสตร์พลังสิบต่างจากห้องอื่นอย่างไรเป็นห้องเรียนปกติ แต่จะมีวิชาที่สนับสนุนให้นักเรียน ทำโครงงานทำสิ่งประดิษฐ์นะคะมีวิชาเพิ่มเติมที่ส่งเสริมนักเรียนด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีคณิตศาสตร์นะคะห้องเรียนปกติห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบจะเข้าได้อย่างไรวิธีการอย่างนี้ ตอนโควต้าโรงเรียนเดิมครูยังไม่ให้ลง ใครได้โควต้าโรงเรียนเดิมแผนวิทย์คณิตตัวจริงแล้ว หรือจะเข้าแผนวิทย์คณิตยังไม่ตัวจริงต้องไปสมัครรอบทั่วไป ว่าจะลงพลังสิบ คุณครูจะเอาคนที่ลงพลังสิบมาเรียงลำดับ40อันดับแรก ตีเข้าไปพลังสิบ ถ้าเกิดพลังสิบไม่ได้ เอากลับไปห้องแผนวิทย์คณิตธรรมดาเหมือนเดิม โอเคไหมคะ ไม่มีโควต้าพลังสิบแต่หนูจะต้องไปสอบรอบทั่วไปแล้วลงติ๊กสมัครว่าจะเข้าพลังสิบ คุณครูจะดูคะแนนเองถ้าคะแนนถึงก็จะเอาเข้าพลังสิบคะแนนไม่ถึงก็ตีกลับไปห้องแผนวิทย์คณิตหนูสังเกตเห็นว่าเราเพิ่มแผนการเรียน3แผนใช่ไหมคะ แต่มีแผนการเรียนที่ลดจำนวนห้องคือภาษาอังกฤษไทยสังคมเดิมมี3ห้องเหลือ2ห้อง นะคะแผนฮอตฮิตอยากรู้แผนฮอตฮิตปีที่แล้วไหม แผนฮอตฮิตอันดับที่1วิทย์คณิต อันดับที่2เป็นฮอตฮิตที่นักเรียนอาจจะไม่คิดไทยที่ใครทายถูก ถูกต้องอังกฤษญี่ปุ่น ล้นพ้นตัวมากฮอตฮิตเทียบกับอัตราส่วนจะรับอันดับที่3เป็น อังกฤษไทยสังคม อันดับที่4ธุรกิจคอม เชื่อครูไหมอันดับที่5ปีที่แล้วยังไม่มีอะไรอันดับที่5 อะไรคะ ศิลป์คำนวณ อันดับถัดมาเป็น อังกฤษจีน แล้วก็แผนพละแผนอุตสาหกรรม ทีนี้ถามว่านักฟุตบอลเดี๋ยวครูคุยกับครูเสริมต่างหาก นักฟุตบอลจะมีโควต้าต่างหากของเขา นะคะเพราะว่าคนที่จะเข้าแผนการเรียนพละต้องเป็นนักกีฬาฟุตบอลนักกรีฑาจริงๆนะคะโอเค อันนี้คือสำหรับวันนี้ นะคะเดี๋ยวคราวหน้าคุณครูจะมาขออนุญาตท่านหัวหน้าระดับและคุณครูที่ปรึกษาพบนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านขอบคุณค่ะ
เรียนนักเรียนเคารพ ขอบคุณคุณครู